เฮ้ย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 ปิดก่อนปิดก่อน
เฮ้ยเราหาคู่มือยังไม่เจอ
มีกล่องใหญ่มีกล่องใหญ่หายดิไอ้ยมองนั้นออกไปยังขาวอะไรนะ
อะไร อะไรมันไม่เป็นไรมันแค่บี้
เร็ว
สวัสดีครับ พวกเราทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport นะครับผม
สวัสดีครับผมโอ๊ตชื่อในเกมเช็คซิ่งนะครับ
ครับผมปื้มครับชื่อในเกมโนวาด้าครับ
ครับผมบีนะครับชื่อในเกมคอนเน็กซี่ครับ
ผมภูครับชื่อในเกมเอ็ดดี้ครับ
ครับก็วันนี้พวกเรานะครับทีม Buriram United Esports จะมาเล่นเกมกัน ก็คือเกมประกอบเก้าอี้นะครับ พวกเรา 2 ทีมเนาะจะแบ่งจากการจับฉลากนะครับ จะแข่งกันประกอบเก้าอี้รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Anda Seat Anda Seat Kaiser 3 นะครับสำหรับกติกาก็คือ จับฉลากแบ่งเป็น 2 ทีมแล้ว แข่งกันประกอบเก้าอี้ ใครที่ประกอบเสร็จแล้วให้ขึ้นไปด้านบนเก้าอี้นะครับ จะถือว่าประกอบเสร็จ ส่วนผู้แพ้นะครับจะต้องโดนบทลงโทษจากทีมผู้ชนะนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาจับฉลากกันก่อนเลยนะครับ
อยู่กับใครเอ่ย
หนึ่งกูสอง
เอาอยู่ในมือ อยู่กับบีน
โอเค
เพื่อนอะ
โอเค ทีมหนึ่งนะครับ ทีมหนึ่งก็คือทีมของโอ๊ตกับบี
ไม่ยืนขนานกันเลยนะ
นะครับ แล้วก็ทีมที่สองทีมของปูกับปื้ม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ไปดิบีนรออะไรเพื่อน
เฮ้ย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 ปิดก่อนปิดก่อน คุณบีนคุณไม่มีทางชนะผมหรอกผมตัดแบบประกอบทุกวันแต่เมื่อก่อน ก็มีลายของ
ดึงเลย
โอ้ยชิวไปโอ้ยชิวไปโอ้ยชิวไป
มันต้องหาคู่มือประกอบอ่ะ
คู่มือ
เออหนึ่งเดี๋ยวกูหาก่อน
ไม่ยาก
อันนี้ฉีกแล้วป่ะถุงอ่ะฉีกแล้วป่ะ
เดี๋ยวยกของเอาให้หมดเลย
ไอ้ปื้มมันเอาคู่มือมาจากซองไหนวะ
คู่มือแล้วไหน
อยู่ในกล่อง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 อ่ะกล่องใหญ่อ่ะกล่องใหญ่
มันโกหกมันโกหกมันไม่เปิดเลย
กล่องใหญ่สุดอ่ะ ทำร้อยอ่ะ
ว่าอันนี้แหละ
บินอ่ะหมดผมก็ไม่รู้หรอกแต่กูทำข้าวทำได้
เฮ้ยเราหาคู่มือยังไม่เจอ
มีกล่องใหญ่มีกล่องใหญ่หายดี
กล่องใหญ่ อะไรล่ะ มันรอ
โอ๊ยมึงทำฟอร์มเหมือนจะหลอกเหรอ
หล่ออะไร
โอ้ดูไม่รู้เรื่อง
ตอนแรกมาเลย กูเดินเรื่องเลย นี่
น็อตอยู่ไหนวะกูอยากรู้อะ
อยู่ถุงอยู่ถุงอ่ะน็อตอ่ะ อยู่ในครัวน็อตอ่ะ โอ้โหคือนั่งหน้ากู
กูแกะให้หมดเลยแล้วกัน
บีนี่คืออะไรกูอยากรู้เนี่ย เออ
นี่แต่ของพ่อ
แกน็อตแล้วป่ะแกะด้วยเฮ้ยเฮ้ยน็อตมึงเอาข้อมือก่อน
ใส่แบบ
หมุนได้เหรอ
ไม่มันแค่ตบเข้าไปอย่างเงี้ย ยัดเข้าไป
เออง่ายดีวะ
ไอ้อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
อันไหนวะ
มึงก็
เนี่ย
อันนี้คืออะไรวะ
นี่คืออะไร นี่คืออะไรวะ นั่นอะไรกูเนี่ย กูนี่คืออะไรกู
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เราต้องถอดออกใช่ป่ะ
ใช่แล้วเราก็จะเอาเราจะเอาไอ้สองอันเนี้ยมาเชื่อมกันใช่ปะ
เออ
เราจะเชื่อมมันเป็นเบาะ
มันจะเชื่อมแล้ว
อันข้อที่สี่เหรอ
เรากูถืออยู่ไอ้โหมึงปล่อยก็ได้
มันยังเชื่อมไม่ได้เลยมันยังไม่ได้ขันสกรูออกเลย
ไม่ขันน็อตเลย
โอเค
แพ้แล้วแพ้แล้วอย่างนี้ไอ้บีม
ใช่
ไอ้บีมไม่ขันน็อตโอ้ยไอ้บีมเคยประกอบแต่ไม่ขันน็อต
แถมบิ๊ก
ทำอะไรต่อ
บิ๊ก
ทำอะไรต่อ
ไม่รู้ ขันสองข้างยังไง
เอาดูนึง
กูต้องดูไม่ขันน็อตเลย
ทำอะไรต่อ
A few moments later.
กูถามจริงมึงเคยหรือเปล่า
เอามึงดูเขาดิเขาเข้าไปได้ไง
ไอ้บัวเข้าไปได้ไงโอ้
เอานี่ออกมาสิงั้นเขาได้ไหมล่ะ
อันนี้มันติดอ่ะมันล็อกอยู่หรอ มึงเคยประกอบไอ้เหี้ยแต่ผมไม่รู้กูงงว่ะ
มันคนละรุ่นกัน
เอาเหรอ ทรงมันก็ต้องเหมือนกันแหละ
ขนมนี่รุ่นใหม่พัฒนาแล้ว
มันก็ต้องเหมือนกันแหละมั้ง ถือ ได้ยัง
ใช้มือหมุนได้หรอ
Eventually.
เข้าละโอเคเข้าสองอันละ จบจบจบ
ที่ต้องถอดออกให้หมดก่อนแล้วขันเพื่อนสูตร โอ๊ตลองดูเพื่อนถอดให้หมดก่อน
มันทำอะไรกันอยู่ตอนนี้
ยังใส่ไม่ได้เลยน็อต ยังใส่น็อตไม่ได้เลย
กูแต่นอนไม่ได้เนี่ยชีวิต
โอเคแล้วปะ
มันเข้าตรงหรือเปล่า
ลง
เนี่ยได้ปะเนี่ยครับ
นั่นแหละมึงใส่มึงไปหารูก่อนดิ
ยังไม่แน่นวะขออีกรอบ
หมุนเอาปะ
อุ้ยเหี้ย
ใช่หมุน
เออน่าจะได้แล้วโหหมุนไม่ไปวะ รอบหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
โอเคงัดจับมันงัดเงี้ยเดี๋ยว
เนี่ยนะ
ไม่ตรง
ไม่ให้มันคว่ำไปงั้นอะ
ใช่ปะเนี่ย
จับมันทำเหมือนแบบ
เข้าใจกูยกไม่ขึ้น
ทำไงอ่ะ
มึงเอาคู่มือมาดิเหมือนเราไม่ได้อ่าน
อยู่ไหนอ่ะ
ไออันนี้อยู่ไหนวะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยใช่ปะอันนี้ปะ
ใช่
เฮ้ยทำไงอ่ะบอกดิเฮ้ย
ทำไร
มึงบอกกูดิมันช้ามันเสียเวลา
อะไรล่ะก็มันแข่ง
กูแพ้มึงอยู่แล้ว
อะไรเดี๋ยวมึงตีตื้นกูเดี๋ยวกูผิดพลาดตรงไหน ไอ้ปื้มขันก่อนก็ได้
ใช้มือขันเหรอ
ใช่
ขันไปทางซ้ายหรือขวาวะ
ขันทางขวา
ช่างภูประกอบเก้าอี้โคตรเวอร์
ใส่เลยเหรอไม่ต้องขันเหรอ
ใช่มันไม่จำเป็นต้องขัน
ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลย มันจะล็อกเลยเหรอ
มันฟรีอ่ะ
เหมือนแม่เหล็กอ่ะ
เอาไงเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งเก้าอี้มันเราชนะ เขาไม่มีกำลังเลยฉลาดที่ไม่มีกำลังไม่มีแต่ไม่ฉลาด
มึงมีสมองจะจัดเลย
มีสมองเราทำไม่ได้มีสมองเราทำไม่ได้
มีสมองแล้วฟินแลนด์ชนะแบบฟินแลนด์ไม่ดี
หมอนแล้วก็นั่ง
มีชนะมีสมองแต่ไม่ชนะนะ
งานเดียวพอมือกูอะ
เออกูว่า
โอเคจบเกมครับ
เย้มาคิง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 รวย
โอเคครับสรุปผลการแข่งขันวันนี้นะครับทีมที่1หรือทีมภูเอ็ดดี้และปลื้มโนด้านะครับชนะไปเย้ สำหรับบทลงโทษนะครับสำหรับบทลงโทษวันนี้ ขอดูหน่อยว่าคืออะไรนะครับนั่นก็คือทีมผู้ชนะจะได้บีบมะนาว
กลิ่นเปรี้ยวมาเลย
นะครับกินนะครับเพื่อเรียกว่าไงให้กระปี้กระเป๋าขึ้นมาหน่อยจะได้แบบพร้อมสำหรับการแข่งขัน
มะนาวหรือมะกรูดไม่ได้
นะครับ
เหมือนน้ำมันห้องน้ำอ่ะ
นะครับ
ได้เลย
ถ้างั้น ถ้าถามว่าปริมาณเยอะน้อยเนี่ยแล้วแต่ศรัทธาของเพื่อนร่วมทีมเลยรักแค่ไหน
นิดเดียวนิดเดียว
นะครับ
เฮ้ยรักเยอะก็บีบเยอะดิ
เดียวพอ
รักเยอะบีบเยอะ
ลุยได้เลยฮะ
มะนาวกูเยอะไหม
ใครก่อนดี
มะนาวกูเยอะไหม
อันนี้เหมือนอันนี้มันคือเปลือกบัวขาวๆเยอะ
ใช่ใช่
มันต้องเอาตัวเนื้อเยอะๆใช่ไหม
ไอ้กูใส่กระจอยมึงเลย กูช่วยมึงเลยกู
ไอ้กูบุกมึงนะเว้ยกูบุกตลอดเลย กูก่อนเหรอ
อืม
กูก่อน กูก่อนเหรอ
มาอ้าปาก
กูก่อนเหรอ
ไอ้ยมึงเอานั้นออกไปยังขาวๆอะไรน่ะ
อะไร อะไรมันไม่เป็นไรมันแค่บี้
เร็วๆ
อุ้ย
โอ้ยน้ำแตก
โอ้แม่ กูก่อนเหรอ
โอเค
ไอ้จู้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 ไปแล้ว
ช่วยหน่อย
ไอ้แมวเอาไอ้จู้ให้หมด
แม่พี่เข้าแก้มด้วย มึงจ๋ามองกันนะ
อ๋อไม่มันต้องพันตะแคงเยอะ
ไม่กูเสร็จแล้วไงไอ้บิ๊กต่อ
มาไปสองลูก
ไอ้โอ๊ตสองลูกเหรอ
มึงเอาสองลูกเอาลูกเดียวพอภูเพื่อนมึงทำงานด้วยกัน เอาไปมึงทำงานด้วยกันลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
อ่า
เตอร์ไม่ออก
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ฉลาดจะลูกใหญ่ เอ้ยเดี๋ยวถ้าปากกูแตกอยู่ไม่งั้นมันกัดปาก
เฮ้ย เออไม่ไอ้ไม่เอามา งัดดี
มันมาจากสวนมันมาจากสวน
ๆโอ้ยกินมันไม่ออก
มันมาจากสวน
เฮ้ยไม่ง่วงแล้ว
กลิ่นโคตรเปรี้ยวอ่ะ
คุณไม่รู้อะไรคุณแบ๊กโอ๊ต
กัดปากเลย
ทำผักไอ้โอ๊ตทำอะไรนะขันผิดเลยเลยแพ้ไอ้โอ๊ตเลยโอ๊ต
นั่นแหละแพ้ไปฉีดยา
ไอ้ไม่ชอบตอนอย่างเงี้ย
ไปเลย
ตอนโดนมะนาวอย่างเงี้ย
เก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อยอ่ะ
ไป
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเก้าอี้รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Anda Seat Anda Seat Kaiser 3 ที่อัปเกรดโฉมใหม่ เพื่อประสบการณ์ gaming chair ที่นั่งสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยฐานที่นั่งขนาดใหญ่และกว้างพิเศษ หมอนรองคอแบบแม่เหล็ก พนักพิง built-in ปรับได้ 4 ทิศทาง แถมให้การรับประกันส่วนโครงสร้างนานถึง 6 ปี ที่สำคัญมีสีให้เลือกเพิ่มขึ้นถึง 9 สี
สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport นะครับในรายการ PUBG Thailand Series 2022 ที่จะถึงนี้นะครับผมก็ฝากไปติดตามพวกเราด้วยครับ พวกเราก็มีช่องทางการติดตามของส่วนตัวเหมือนกัน ของผมก็คือเป็นช่องทวิตเอ็ดดี้ครับผม underscore ครับ
ครับของผมทวิตโนด้าครับครับผมเฟซบุ๊กคอนเนซี่ครับ
เป็นของผมเนี่ย
ไอไฟ
เป็นนึกก่อนนึกก่อน ของผมเชนซิ่งครับใน Facebook ครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ